รีวิวสินค้างาน Pet Fair Asia สองพันยี่สิบห้า เซี่ยงไฮ้ที่เพิ่งจบไปค่ะ ตัวที่หนึ่งน้องจะมาในลักษณะของไส้กรอกหมา ข้างในน้องน่ะจะมาเป็นกล่องแบบนี้ห้าแท่งแบบนี้เลย แล้วก็จะมีไส้ข้างในนะคะ ของเขาเนี่ยจะมีรสหลากหลายมาก อย่างตัวนี้จะเป็น honey pear แล้วก็อกเป็ด ตัวนี้เราคิดว่าปีหรือ สอง ปีข้างหน้าเนี่ยจะต้องเข้าไทยแน่นอนเป็นเทรนด์ที่กำลังมาเลยค่ะ และ product ต่อไปนะคะที่น่าสนใจมากๆ แมวเลียในรูปแบบของช้อนค่ะ มีรสชาติหลากหลายมากนะคะ อย่างอันเนี้ยที่เราเอากลับมาก็จะเป็นรสชาติของนกพิราบ ตัวนี้มาแน่ และตัวต่อไปนะคะก็คือตัวนี้ คือน้องอ่ะจะเป็นลักษณะของเนื้อสดที่เอาไปต้มนะคะ คือถ้าเราเห็นในกลุ่มตลาดทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของ freeze dry ที่เอามาทำขึ้นรูป แต่ตัวเนี้ยน้องคือเป็น reform meat แล้วก็เอาไปขึ้นรูปเสร็จแล้วก็มาต้ม ความน่ากินมันจะมีเยอะกว่า ความจุยซี่มันจะมีเยอะกว่า แล้วก็ที่คิดว่าตัวเนี้ยน่าสนใจ และตัวต่อไปต้องบอกเลยว่าประเทศจีนนี่เขาเป็นเทพเจ้าของ packaging จริงๆ ตัวนี้ที่เอามาวางโชว์เอาไว้เนี่ยไม่ใช่ขนมคนนะคะ คือขนมหมา มันจะเป็นถ้วยๆอย่างนี้แยกแยกไปนะคะสำหรับหนึ่งมื้อ แล้วก็น้องเนี่ยจะมีรสชาติหลากหลายมาก อย่างตัวนี้จะเป็นรสนมแพะราสเบอร์รี่ มีเยอะมาก แต่ว่าเอากลับมาไม่ไหวได้แค่นี้จริงๆ ใครนะคะที่สนใจในกลุ่ม product ของ Supplement นะคะ เราก็ไปดูมาเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ยังไม่เห็นในประเทศไทย น้องจะเป็น Supplement ที่มาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดฝา แล้วข้างในเนี่ยจะแบ่งเป็นซองเล็กๆ เล็กๆอย่างนี้น่ารักมากๆ และนี่คือส่วนหนึ่งของสินค้าที่เรานำมาอัปเดตให้กับทุกคนนะคะ ธุรกิจสัตว์เลี้ยงยังโตได้อีกไกล แล้วเจอกันนะคะ
กับหลักสูตร Pet Food Business คุณจะได้เรียนรู้ตั้งแต่สูตรอาหาร การขออนุญาตไปจนถึงขั้นตอนการผลิต เราเป็นหลักสูตรเดียวในไทยที่พาเยี่ยมชมสายการผลิตจริงถึง สอง โรงงาน แต่เป็นก้าวแรกที่คุณจะก้าวเข้าสู่วงการธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงอย่างมืออาชีพ ใครสนใจติดต่อได้ที่ Pawtry Thailand แล้วเจอกันนะครับ